สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีน vip เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ vip เช้าตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ สาม สี่ กับ เจ็ด เราจับ ศูนย์ กับ สี่ ให้นะคะ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะคะ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม เด้อ สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไป vip บ่าย แปด กับ หนึ่ง เก้า กับ สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า เก้า แปด สอง หนึ่ง แปด สอง เก้า สอง หก จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด เก้าสองสองเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เนาะ ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมจับคู่ลุ้นนะคะ บ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ